สวัสดีครับ ช่อง uaichai น้ำอ้อยคั้นสดนะครับ วันนี้จะพามาดูคุณยายนะครับ หลังจากที่เราเคยทำคลิปคุณยายไปหนึ่งคลิปนะครับ ปล่อยลงไปแล้วนะครับ คุณยายก็จะมีคลิปหนึ่งนะครับ ที่ผมทำคลิปเอาไว้นะครับ เดี๋ยววันนี้มีโอกาสก็แวะเวียนมาเยี่ยมคุณยาย เอาคุณยายทำอะไร กินข้าวนี่ สบายดีไหมนี่
โอ้ย สบายไอ้
คุณยายนะครับ วันนั้นมาช่วยแกทำสายไฟ
ที่จะ
นี่ข้าวเที่ยงหรือข้าวกลางวันเนี่ย
ข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยงนี่ โอ้กินดีด้วยนี่
เขาซื้อให้ไม่ใช่
อ๋อใครซื้อให้
พวกฉัน
พวกถนน
ก็ซื้อให้ทุกวันนั่นแหละ ไปไหนนะนี่
มาดูเขานี่เองทำถนนนี่
ไม่ไปไหนหรอกนี่
ไม่ได้ไปไหนดอกเรียนแต่หลานพอดีหลานไปโรงเรียน
แต่ไม่เคยเห็นหมาที่นี่ ไม่ใช่เด็กแม่ ควักนี่ยังไม่กล้าไปเลยนะ
นี่เจ็บป่วยอะไรไหมนี่เป็นไข้เป็นอะไรไหม
ไอ้ใครไม่มีหรอก
ไม่มีเป็กทุกวันไหม มันก็มีเบิ้ง โอ้ แข็งแรงดีลูกหลานมาไหมนี่ลูกหลานมาเยี่ยมมาเยียนไหม
มาจะมาครู่หนึ่งยามหนึ่งเข้าไปหามีใครนอนหรอกนอนคนเดียว
ไป เลย น้องคนเดียวอ๋อดีแหละไม่เจ็บไม่ป่วย
ตั้งแต่วันตาย
ใครอยู่นู่น
พี่น้องทางคนใหญ่เขานอนเนี่ยนอนอยู่นู่นเนี่ยนอนเน้นเอ็ด กระทง
ใครนอนอยู่กระท่อม
อีกิ๊ก อี ซิว นอนอยู่นะ อีเม็ดอยู่นะ เดี๋ยวไอ้จงเกง มาใหม่ ที่เวลาเขาจะแจ้งเนี่ยจะกลักไม่รักไม่รู้คุดไม่รักไม่สนใจ
มาเยี่ยมคุณยายนะครับ คุณยายยังแข็งแรงอยู่นะครับ ดูสภาพบ้านเรือนของคุณยายเนาะ
ไอ้ก็น้อยอยู่นะ
อยู่ไปโรงเรียนวันนี้
ไปโรงเรียนนี่
ก็การเป็นอยู่ของคุณยายนะครับ ลูกหลานลูกชายมีกี่คน3 คนเนาะ
สามคนก็
มีลูกชาย3 คนเข้าไปกันหมดแล้วไปสอนกันหมดแล้วปล่อยให้คุณยายอยู่คนเดียวเนี่ย
ยายทิ้งคนเดียวนั่นแหละ
เหลือทิ้งคนเดียว
ทิ้งมานอนแม่ดูมาดอกการนอนดอก ใกล้เจ้านายไม่กล้าเข้าดู จะกลัวอะไร
นี่เขาได้อะไรมาให้นี่
เขาให้เมื่อกี้
โอ้ผ้าถุง
ก็ตังเลย
โอ้พวกถนนนี่พวกทำถนนนี่โอ้พวกทำถนนใจดีเนาะ อ๋อพวกทำถนนก็มาเยี่ยมเยียน
จะทุ่งใหญ่ๆนี่
นะครับ ก็มีผ้าถุงมาเยี่ยมนะครับ อ่ะ
ว่าจะไปไหนมาไหนไม่เห็นจะขี่ดอกแต่ว่าจะขี่เดินไปไหนพอจะเห็น
อ๋อ ดีแล้วอยู่ไปเถอะอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวเอง
นะครับลูกๆก็ไปสวรรค์กันหมดแล้ว
ไอ้โกงตายก็ตายอยู่คนเดียว
นี่บริเวณบ้านนู่นมีคนมาหาอีกแล้วนู่น ยายลิ่มมาหาแหละ กลับมาแล้ว
ยังไม่ได้ไป
นี่มีคนใจบุญเอาข้าวสารมาให้
นี่เอาข้าวสารมาให้ นะเอาข้าวสารมาให้
นึกว่าแต่เขา
อืม
ว่าแต่เขาว่าไปเมิดไปเมิด
เดี๋ยวเขาได้มาก็จะมาให้แบ่งให้กิน
อืม
เออ นี่
นะ มีคนใจบุญเอาข้าวสารมาให้
เนี่ยใครมาให้ ใครมาให้
เขาให้เมื่อกี้
ใครให้
ถนน
ถนนพวกทำถนน
สนุนเอออ่ะ
เอาตัง 100
เออเออเอออ่ะ
เดี๋ยวตังค์ 100 อ่ะนี่ อ่ะเงินทองไหลมาเทมาช่วงปีใหม่
อืมทำไป เออไป
นั่นก็ว่าไปเมิดนะวี
ยังไม่ไป ยังไม่เสร็จเรื่องเลยฉันจะไปยังไงอ่ะ
จักเหลวว่า
เนี่ยต้องรอเลือกตั้งหลานก่อน
อ่ะมัน นอนกันไหนก่อน
อะไรนะ ก็เมียตะกอง
ก็นั่นแหละมันนอนก็
เขาก็นอนที่บ้านเขาสิ เขาก็นอนบ้านเขาเหมือนเก่านั่นแหละ
ไม่เคยเพราะว่าไม่
หืม
มีนอนเลย
ทำไมนอนไหน
มันไม่โกงนี่
ทำไมล่ะ
จักเหลวกูถามมึงอยู่นี่
เดี๋ยวเจ้าละผมจะรู้ได้ไงผมก็อยู่คนละบ้าน
ไม่รู้เนาะ
นี่เขามีข้าวสารมาให้นี่โอ้เดี๋ยวหลายเวลาเดี๋ยวนี้ เออคุณยาย
น่ะเขาซื้อให้เอาเปลี่ยนหาเมื่อไหร่
ใครไปยันหา ใครไปกิน อ่ะคุณยายไปแล้วนะ
เออไป
ให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงเด้อรักษาสุขภาพช่วงปีใหม่ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อเงินทองไหลมาเทมาเด้อ
เออขอบคุณหลายๆ
สาธุนะอ่ะ คุณยายก็ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับอ่ะเดี๋ยวมีคนมาเยี่ยมเยียนอยู่ตลอดเวลา อ่ะสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับมาเยี่ยมคุณยายนะครับสวัสดีครับ